สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อยู่ที่ถนนวันวานนะครับ อุตรดิตถ์อำเภอลับแลนะครับเขามีลอดช่องเค็มเมี่ยงหวาน
ลอดช่องเค็มนะจ๊ะ
ลอดช่องเค็มนี่เป็นยังไงครับ
ลอดช่องเค็มก็เป็นใส่พริกใส่มะนาวใส่น้ำปลาค่ะ
แล้วนี่คือลอดช่องเค็มหรือเปล่าครับ
ค่ะนั่น
และไอ้น้ำน้ำสีน้ำตาลนี่อะไร
สีน้ำตาลปลาย่างค่ะ
อ๋อเป็นปลาย่าง อ๋อเหมือนเหมือนกับ ลอดช่องมาคลุก พริกปลาย่างเนาะ
ค่ะ
ขายเท่าไหร่ครับกระทง
สิบบาท
สิบบาทนี่อาหารของที่ไหนครับ
ของพื้นเมืองลับแลพื้นบ้านเมืองลับแล
ของที่เมืองลับแล อ๋อลอดช่องเค็ม
และช่องเค็ม
อือฮึ
ของเมืองลับแล
อืม เอาอันนึงครับ
ค่ะ
ปลาย่างนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาช่อนปลาอะไรได้ทั้งนั้นเลย
แล้วใบนี้คือใบอะไรครับ
ใบผักชีผักชีผักชีใบยาวอะ
อ๋อผักชี แล้วเมี่ยงหวานนี่เป็นยังไงฮะ
ที่แบบ เมี่ยงหวานก็มะพร้าว
นะฮะ
กับน้ำอ้อยไส้มันเนี่ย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 นี่
อ๋อนี่คือ อ๋อนี่เมี่ยงหวานอ๋อ
ใช่อันนี้ใส่ใบด้วย
อันนี้ก็ออกแล้วครับเคยทานแล้วนี่เมี่ยงหวานจะเป็นอย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นวิธีห่อแบบ
อันนี้ เออ
แบบทางเหนือเขานะครับเป็นเมี่ยงหวานมีมะพร้าวใช่ไหมหวานหวานมีเมี่ยง เนี่ยจะมีเมี่ยงหวานเมี่ยงเค็ม นี่เป็นเมี่ยงหวาน อันนี้ ลอดช่องเค็ม ใส่น้ำปลาด้วยนะครับมีมะนาว
ครับ อ้าวทานได้เลยนะคะ
นะครับ ทานได้เลยนะฮะ
คนๆก่อนนะคะ
ครับช่วยช่วยคนให้ได้ไหมครับ ชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
ร้านป้าประเทืองค่ะ
ขายทุกวันที่มีนัดตลาดนัดนะ
ขาย ขายถนนวันวานทุกเสาร์ค่ะ
อ่าวันวานนี้มีทุกเสาร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ วันนี้ก็มางานนี้ด้วย
อ๋อแล้ว
อ้าวทานชิมได้เลย
มีขายที่อื่นไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีนะ
ค่ะ
ลอดช่องเค็มนะครับ
ช่องเค็มของเมืองลับแล
ของลับแลนะฮะ เดี๋ยวมาชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เมี่ยงก็มีจากเมืองลับแล
อ่าเดี๋ยวมา ขอมานั่งชิมตรงนี้
อ่าได้เลยค่ะ
หน้าตาก็เหมือนลอดช่องเกี๊ยมอีนะฮะ จริงเส้นแบบนี้ทางที่เวียดนามก็มีเหมือนกันผมเคยเห็น เดี๋ยวชิมดู อืม ปลาย่างเข้ากันดีครับปลาย่างเข้ากันดี ถ้าเผ็ดเยอะกว่านี้จะอร่อยกว่านี้นะครับ อืม รสชาติเป็นไง นึกภาพว่าลอดช่องจืดๆหรือว่าเส้นเกี๊ยมอีแต่ว่านิ่มกว่าเส้นเกี๊ยมอี นะอาจจะใช้ก๋วยเตี๋ยวแทนก็ได้หมี่ขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่า แล้วไอ้ ปลาป่นเนี่ย ปลาย่างแล้วป่นซึ่งเป็นอาหารหลัก หลายที่ทางภาคกลางหรืออะไรเงี้ยเขาใช้กัน นะครับเหมือนคล้ายๆของแม่ประนอมก็มีปลาป่นนะฮะ แล้วก็ใส่พริกลงไป บีบมะนาวไปคลุกกันเนี่ยอร่อยเลย นี่ก็ใช้ได้ครับ มีความหอมของปลาย่าง บางคนอาจจะลองทำดูก็ได้ครับเอาปลาไปย่างแล้วก็ป่น จริงๆเป็นอาหารพื้นฐานของ คนไทยนะครับทางภาคกลาง มีทางหลายที่ทางโคราชทางอะไรเนี่ย มีน้ำพริกมีขนมมีอะไรที่รวมทั้งแกงที่เอาปลาย่างเนี่ย มามาเร่งรสชาตินะครับในอาหาร เพราะว่าจริงๆสมัยก่อนเนี่ยปลาย่างนี่เป็นของกินหลักเลยนะ อืม อร่อยดีครับ ดูเหมือนไม่มีอะไรกัน ลอดช่องเค็มนะครับจาก ลับแลครับอุตรดิตถ์ครับผม ก็แล้วพบกันใหม่กับ channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกัน F W L T H A I ครับ สวัสดีครับจากอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ตรงนี้เป็นถนนวันวานนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับจะมีงานนะฮะ